เอายกไปดิ
ยังแล้ว
โอ้ยเอาเอานี่นี่นี่โอ้ยนี่ล่ะ
ครับพ่อ
การกินเหล้ากินยามันเป็นการเสี่ยมสมานทำให้จีได้ล่ะ
แม่นครับพ่อ
ยกพันลูกยกพันเร็ว
เอาพ่อ
ยก กินเขาเพิ่นว่ากินเหล้ากินหน่อยมันเป็นยา
แต่ว่าผมจังซี่พ่อ
กินหลายมันเป็นบ้า
ผมผมเหงาหู
น้องหู
สุดสุดเทียเฮาฟังเพลง
อืม
สุดเทียเฮาฟังเพลงเฮามีเรื่องเว้าเรื่องจากันเด้พ่อ
เออ เอาไว้พ่อกล้องนึงก่อนเดี๋ยวพ่อสิ โอ้ยหอดเรากล้องนี้แล้วซิมก็ได้ซิมกันซิม
เอาเลยพ่อ จวดเฮาจวดของแท้
บอกมาหลายเรียงหลายเล่าเนาะ บอกผู้เดียวก็บ่คือ
อืม
ฮะ พวกเจ้ามีหลายเรียงหลายเล่าบอกให้ฟังบ่เฮาก็มาแชร์ความรู้สึกกันเจ้ามีเรื่องเว้าบ่ว่าล่ะ
อยู่เรื่องหนึ่งหมู่เจ้าสิฟังบ่
ฟังเราเสีย
เรื่องนี้มันอยู่ว่า
บ่ฮะคือตลกแต่ว่า ชีวิตนี่มันมีหยังโสภาสำคัญกินเหล้าแล้ว มีลูกมีเมียมันก็ให้ความสุขเฮาบ่ได้ซ้ำเราดอกไอ้ มากเจ้าเด้อมากเจ้าเด้อเราจ้าเราจ้า โอ้ย ไอ้สุดยอดฮักอีหล่าหลายก็เมียเด้อเราครับผมฮักอีหล่าหลาย หลายก็เมียอีก เอาไปยังก็อารมณ์บ่ดีแต่เมียจ้า ผัวเฮ็ดหยังบ่ดีให้อีหล่าโอ้ยมีเมียสาวซ้ำหน่อยก็จังซี่แหละเนาะ
ยังมีหนามาถามอีกแนวอยากกินก็บ่ได้กินแนวแซ่บๆก็บ่ได้กินบัดแต่งงานกันใหม่ๆน่ะนะ ได้กินซุมื้อ
อีหล่าอยากกิน เค เอฟ ซีเป็นบ่
สิมาแค่ เอฟ ซี หยัง
อ๋อรู้จักแล้วรู้จักแล้วเนี่ยย่างเนี่ยย่าง
สิมาเนื้อย่างหยัง
อย่างว่าเมียกูอยากกินอย่างว่าเมียกูอยากกินโอ้ รู้จักแล้วรู้จักซาบ
สิมาซาบูหยังแนวแซ่บๆนัวๆอยู่ในโตเจ้านั่นล่ะ
ู อยู่ในโตหัวจานนี่สิ
แม่น
อ๋อรู้จักแล้วโอ้ยอีหลาอยากกินอันนั้นสิ
แม่นแม่น
โอ้โอเค หัวใจไข่แล้วเข้าคุณ ถ้าไข่อีหลาเต็มที่เล
โว้ยจังแม่นกินแต่เราแต่ละมื้อแต่ละเว้นกินแต่เราบ่ฮู้จักเฮ็ดหยัง
ย กินเราปานใดผัวก็คือเก่ากับบ่รู้จักนะว่าอีหลามักอันนี้เนาะ ฉันรู้จักผัวจังให้เดี๋ยวคง
กินหลายๆ เฮ้ย
มา เมียจ๋า เมียจ๋า
จ้า
สิพาไปกินน้ำแซ่บ สิพาไปกินน้ำแซ่บ ไปพร้อมไป เอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกก่อนอาเมียจ๋า โอ้ยอีหล่าก็บ่บอกก่อนแต่ที่แรกเนาะแล้วถอดเกือบถอดเกือบถอดเกือบ เฮ้ย เฮ้ยเป็นให้ให้แล้วโอเค ย
เท้าเท้าออกมากินข้าวแนวกินเฮ็ดแล้วแล้ว
ได้หยังกินครับเมียจ๋า ปาด โอ้ยกับเขาวกับน้ำ แนวอยู่เนี่ยกินเพียบเอ้ยเมียจ๋าคือเปลี่ยนไปแท้โอ้ยเตือกใจสามีได้เป็นสี่ละ ได้เมียผู้งามได้เมียได้ใหม่ของแจงสี่ละ โอ้ยได้หยังกินแน่ละท้า
นี่ละเทาก็มีลาบปลาข้าวเหนียวฮ้อนๆคนเฮ็ดดีก็ได้ดีธรรมดาละเทา
โอ้ยสั่นผัวรู้จักจังสี่ผัวเฮ็ดทุกมือก็ได้ ผัวเฮ็ดดีมันบ่ค่ะ
แมนค่ะ
โอ้ยจะสั่น เขาไปทำดีกันต่ออีกรอบได้บ่
ได้ค่ะผัวค่ะ
แนวบ่เศร้านะลูกนะเอ้ยเมียจ๋าโอ้ยป้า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  โอ้ยเด็ดขาดเด็ดขาดเอ้ยสุดยอด
เออเสียแล้วก็เบาเรื่องนี่อ้อโดนโดน
เอ้ยสุดยอดสุดยอดที่ดีเลยเนาะ
โดนโอ้ถือใจได้ว่ะ
ใจเลยครับ
อ๋ออย่าว่าจังกันทั้งสี่แล้วเนาะ อันเอ้าพ่อเอ้า แต่ว่าผมอาจจะขอตัวก่อนนะครับเด้อโอ้ผมขอตัวก่อนครับ
เอาที่ไปไหน
เอาผมขออนุญาตไปทำความดีกับเมียจะเข้าก่อนครับ ไปก่อนนะครับพ่อนะ เมื่อหน้าพ่อกันไปแล้วไปแล้ว
เอา ไปทำความดีซะละทำความดีซะเลย
ครับผมไปทำความดีแล้ว